นายทหารชั้นผู้บังคับฝูงรุ่นที่ 117
กองสนับสนุนการฝึกภาคพื้น ศูนย์การทหารอากาศโยธิน
การโดดร่มก็เป็นอย่างหนึ่งเป็นอันหนึ่งเป็นวิชาหนึ่งนะครับ ที่ศิษย์การบินทุกคนก็จะต้องมีความรู้ความสามารถด้วยนะครับ ก็จะเริ่มจากการ ฝึกขั้นพื้นฐานไปนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นการลากร่มพาราเซลนะครับ เพื่อให้ทำการบังคับในขณะที่จะต้องลงมาอย่างพื้นนะครับ
Surin with his three important words as the motto: commitment, stability, and confidence.
เป็นฝ่ายอำนวยการ3เรืออากาศตรีณัฐพงษ์ ฤทธิการเป็นฝ่ายอำนวยการ4ชัยกรศรีเลิศเป็นผู้บังคับหมวด1พันจ่าอากาศเอก เฉลิมมิตรจอกลอยเป็นผู้บังคับหมวด2
As the flag is marched past you, you should turn to face it and stand at attention or salute if wearing a headgear until it has passed.
รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบินท่านที่2นาวาอากาศเอกวิทูล
Commandant Group Captain Manat Chandang, Vice Commandant Group Captain Pitun Charoenying, and Commander of Flying Training Wing. Is the Royal Thai Air Force March by Security Forces Band Flying Training School.
จะเป็นการเชิญธงชัยเฉลิมพลเข้าประจำที่ในประรำพิธี
The royal colors to the assigned area into the marking cave.
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
Next.
ข้าพเจ้า พลอากาศตรีสุวรรณ ขำทอง ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะยอมตาย เพื่ออิสรภาพ และความสงบแห่งประเทศชาติ
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเชื่อถือผู้บังคับบัญชา
จะเชื่อถือผู้บังคับบัญชาก
องทัพไทยเป็นวันสำคัญยิ่งที่ได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ในการป้องกันรักษาเอกราชอธิปไตยและความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นกำลังสำคัญของกองทัพไทยในการพิทักษ์รักษาชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ให้มั่นคงและวัฒนาสถาพรสืบไป
9นะครับกฟ19นะครับ ส่วนทางภาคพื้นกองพันอากาศตรีโรงเรียนการบิน